ร่วมถกร่วมซักโดย สบู่วิพาดา วิตามินซีและอี
อ่าเรากลับมาที่รายการยิ่งถกกนกซักครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ครับพร้อมไหมฮะ <laughs> นี่คำถามนี่มาจากแฟนเพจ Facebook ของเรานะครับยิ่งถกกนกซักนะครับ
ชื่อคุณ
สวัสดีค่ะอย่าหาว่าหนูหมกมุ่นเลยนะคะโอ้โหนี่เริ่มต้นเลยนะฮะอย่าหาว่าหนูหมกมุ่นเลยนะคะแต่หนูแต่งงานกับสามีมาเกือบสามเดือนแล้ว แต่สามีของหนูเขาก็ยังไม่ยอมทำการบ้านสักที ตอนแรกที่คบกันมาสามปีกว่าหนูก็คิดว่าเขาคงเป็นสุภาพบุรุษเลยไม่ฉวยโอกาสทำอะไร แต่นี่แต่งงานกันแล้วก็ยังไม่มีอะไร ยอมรับนะคะว่าสะกิดเขาก่อนบ้างก็มีแต่ก็จบแค่กอดจูบเท่านั้นเรื่องเซ็กอาจจะไม่หวังอะไรเท่าไหร่แต่หนูเนี่ยอยากมีลูกนะฮะแต่ถ้าต่างคนต่างนอนกันไปคงไม่มีการปฏิสนธิแน่ๆค่ะอยากถามอาจารย์ยิ่งศักดิ์ว่าแบบนี้ มีกลิ่นเก้งกวางไหมคะโอ้โหเรื่องนี้นี่ถามมาแบบ หนักแล้วฮะหนักแล้วฮะ
ถ้าเป็นคุณกนกล่ะคะ
นี่สรุป อะไร
คุณคิดยังไงเดียนถามคุณก่อน
ผมคิดว่าแปลกแน่
คบกันมาตั้งสามปีเป็นเดียนเดียนลองจนมั่นใจค่ะเดียนถึงเอามาทำผัว
อ่า
เดียนจะไม่ยอมยอมให้เก็บซิงมาตัดริบบิ้นเป็นยังไงคะพอหลังจากแต่งแขกเหลือเห็นกันหมดจดทะเบียนเสร็จไม่โดนเลยอย่างนี้แย่นะคะ
อาจารย์ ชัดไปเปล่า ชัดอาจารย์ชัดไปเปล่าอาจารย์ชัดไปเปล่า <laughs> พูดอ้อมๆก็ได้
เราพูด เดียนพูดกันตามความเป็นจริงยังต้องอ้อมค้อมอีกเหรอ
<laughs>
สามปีนะคะไม่มีระแคะระคายไม่ได้ทดลองเลยไม่มีความรู้สึกใดๆเลยแต่งทำไมคะคุณต้องมั่นใจแล้วค่ะเขาต้องไม่ใช่ผู้ชายค่ะ
อาจารย์ อาจารย์เขารักนวลสงวนตัวก็ดีแล้วอาจารย์ไปพูดอะไรเนี่ย
และสามเดือนทำไมไม่ท้องไม่ทำอะไรกันเลยล่ะแต่งแล้วอะ
อ้าวก็ใครจะไปคิดคิดว่าเขาเป็นสุภาพบุรุษไง
สุภาพบุรุษไม่เอามีเหรอผู้ชายที่ไหนเขาก็ต้องลองทำทั้งนั้นแหละ
เออ มีเยอะนะอาจารย์ที่ผู้หญิงนึกว่าผู้ชายให้เกียรติไม่ทำอะไรเลย
อย่านึกแบบนี้เลยค่ะเดียนว่าไม่ดี
อ้าว
ก่อนจะแต่งเดียนขอเปิดดูก่อนนะคะ
โอ้ย
ของมาครบไหมเดียนซื้อของค่ะสมัยนี้
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์นี่ตกลงจากนี้ไปจากนี้ไปจะทำยังไง
หาผัวใหม่ให้เร็วที่สุดเลยค่ะหรือไม่ก็เอาให้เจ็บนะคะไปหาของปลอมมาใช้ใช้ให้เห็นเลย
เอ้ย เอ้ย อาจารย์ใจเย็นๆ
วางยาสลบแล้วกินยานอนหลับแล้วข่มขืนผัวดีไหมคะ
สุดท้ายแล้วให้ผู้หญิงเริ่มก่อนเลยดีไหมก่อนที่จะแบบตัดสินใจแยกทาง
เป็นเดียนเดียนไม่ให้แล้วค่ะเพราะเดียนถือว่าเลยเวลาแล้วค่ะเดียนควรถือเลิกยามวันส่งตัววันนั้นเดียนต้องได้อย่างน้อยหนึ่งหรือสองค่ะ
วันนั้นเพราะวันแต่งงานเป็นวัน
เดียน เดียน เดียนถือว่าวันอื่นๆก็ไม่เป็นมงคลถ้าวันส่งตัวทำไมคุณไม่จัดการพิชิตศึกเดียนวันนั้น
นี่ตอบจริงหรือตอบเล่นเนี่ย
ตอบจริงค่ะ
แล้วฝ่ายชายจะแต่งงานทำไมเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิคะก็เพื่อบังหน้าว่าตัวเองเป็นแมนหรือเปล่าแต่ในความเป็นจริงไม่ใช่
คุณจะยอมแต่งงานทำไม อืมอันนี้เป็นปัญหาเป็นปัญหาหนักนะปัญหาใหญ่เลยนะ
เดียนเดียนเดียนอยากจะเรียนให้ลูกผู้หญิงทราบนะคะลูกผู้หญิงด้วยกันนะคะเรื่องแบบนี้มันเสียใจค่ะถ้าเป็นไปได้ ลองให้มั่นใจก่อนที่คุณจะใช้เขาตลอดชีวิตนะคะถ้าไม่ดีเรียนขอให้เปลี่ยนก่อนดีกว่าค่ะไม่งั้นเหตุการณ์ผ่านมาถึงขั้นแต่งงานแต่งการเสร็จแล้วเป็นไงคะสามเดือนไม่ใช้กันเลยอันนี้อยู่ไม่ได้นะคะเป็นเดียน
อืม และคิดย้อนกลับไปสามปีกว่าโอ้โห
โอ้เดียนเสียเวลามากเลยเดียนคบและเลือกคนได้ตั้งหลายคนค่ะ
อุ้ย
เดียนเสียเวลาชีวิตมากเลย
โอ้ก็ขอให้คุณตัดสินใจได้อย่างถูกต้องและก็พบกับแนวทางที่ดี
เดียน เดียนถึงบอกไงคะเดียนพูดอะไรไปก็จะหาว่าเดียนไม่มียางอายถ้าเป็นเดียนนะคะเดียนลองก่อนค่ะก่อนแต่ง
จ้าจ้าเน้นจังเลย
เดียนจะได้รู้ว่ามันใช้ได
จ้า
้ แล้วมันเป็นสิ่งที่เดียนปรารถนาถ้าไม่ได้เดียนเปลี่ยนค่ะ
เออเออเพราะเขา
ใครจะว่าเดียนใจง่ายเดียนไม่รักนวลสงวนตัวเดียนไม่สน
ไม่ไม่เพราะเขาอยากมีลูก
ก็ใช่ไงแล้วถ้ามีลูกเสร็จแล้วอ่ะไม่ทำการบ้านจะมียังไงล่ะ
เออนั่นน่ะสิฮะเอาละฮะเอาใจช่วยเอาใจช่วยนะครับอ่ะ
สงสารนะนะคะ รีบตัดสินใจเร็วๆนะคะเสียเวลามาตั้งสามปีสามเดือนแล้วเดี๋ยวว่าหาผัวใหม่เถอะค่ะ
ลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมฮะสวัสดีครับ
เรียนเห็นใจคุณนะคะรีบหาใหม่ไม่ต้องกลัวใครว่าหรอกค่ะรีบเลยนะคะ
ยัง จบแล้ว นี่ เขาปิดเทปแล้ว
เอาเหรอคะ